สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิภาชูยังค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริศนาวรินทราเวชค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายปณนัทดาวเรืองครับ
สวัสดีครับกับผมนายภูวรินทร์กอบเหลี่ยมครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมาทำการทดลองที่ สี่ เรื่องกฎของเคอร์ชอฟครับ
หยุด
จุดประสงค์การทดลอง หนึ่ง เพื่อศึกษาหลักการใช้กฎเคอร์ชอฟฟ์กับการต่อวงจรไฟฟ้า สอง เพื่อศึกษาหลักการและสมการการคำนวณกฎของเคอร์ชอฟฟ์และการนำไปใช้
Power Supply เครื่องที่หนึ่ง ตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง มัลติมิเตอร์ ไอ สาม ตัวต้านทาน อาร์ สอง มัลติมิเตอร์ ไอ สอง ตัวต้านทาน อาร์ สาม Power Supply เครื่องที่สอง วิธีการทดลองทำการต่อวงจรกระแสตรงตามคลิปวิดีโอ วัดค่ากระแสไฟที่ได้ อ่านค่า บันทึกผลการทดลอง
เมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วจะใช้วิธีการคำนวณดังนี้ค่ะ ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง บวก ไอ สาม จะได้ซิกมา E เท่ากับซิกมา ไอ อาร์ ลูปหนึ่ง คือ E หนึ่ง เท่ากับ ไอ สาม อาร์ สาม บวก ไอ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ได้เท่ากับ ห้า เท่ากับ สี่สิบจุดห้า บวก สิบจุดสอง ลูปสอง ได้แก่ E สอง เท่ากับ ไอ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก ไอ สอง อาร์ สอง ได้เท่ากับ ห้า เท่ากับ สิบจุดสอง บวก สามสิบจุดสาม ต่อไปคือวิธีการหา ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม ให้นำสมการที่หนึ่งแทนลงไปในสมการที่สอง ได้เท่ากับ ห้า เท่ากับ สี่สิบจุดห้า บวก สิบจุดสอง ไอ สอง บวก ไอ สอง ห้า เท่ากับ สิบจุดเจ็ด ไอ สาม บวก สิบจุดสอง ไอ หนึ่ง ต่อไปคือการหา ไอ หนึ่ง ไอ สอง และ ไอ สาม โดยการนำสมการที่หนึ่งแทนในสมการที่สาม ได้แก่ ห้า เท่ากับ สิบจุดสอง ไอ สอง บวก ไอ สาม บวก สามสิบจุดสาม ไอ สอง ได้เท่ากับ ห้า เท่ากับ สี่สิบจุดห้า ไอ สอง บวก สี่สิบจุดห้า ไอ สาม ค่ะ